พี่หนุ่มหิวข้าวไหม
นอนแล้ว เดี๋ยวนอนแล้ว
มือนิ้วนี่ยาวดีจังเลย
ไอโบเป็นหมา
ไอโบ
อ้าวไม่ค่อยมา
แม่อยากได้มือถือใหม่ปะล่ะ
โอ้ยปวดขี้อ่ะ
สวัสดีครับเราสู่ช่อง Parkmalody นะครับผมวันนี้เราจะมาขายเสื้อเป็กจักรเจ
เดี๋ยวมึงมึงเปิดแล้วขายเสื้อเหรอ
ใช่ขายเสื้อ
แล้วตอนนี้คือปริ่มละ
<laughs> มึงจะกินมึงจะกินทำไม
ไม่น่าละ
และกินป่องเดียวอย่างแย่
เมาแง่แง่ละ
เออนี่คือพี่เป๊กทำไมถึงได้เสื้อตัวนี้มา
ฮะ
ทำไมถึงได้เสื้อลายนี้มา
ก็อยากทำเสื้อไง
คือต้องเกริ่นก่อนว่าพี่เป๊กอะมีเพจที่แบบว่าเอาไว้ระบายเรื่องส่วนตัวความระยำต่ำช้าของมันคือแบบหยาบโลนอะไรเงี้ยเผื่อ
ใช่ เอาไว้พูดคำหยาบโดยเฉพาะ
ใช่ใครที่แบบอยากเสพคำหยาบอะไรก็ก็ไป่ไปหามันไปแล้วก็ผมมั่นใจว่ารีบไปซะเพราะว่าอีกไม่นานก็เพจก็บินแล้ว
ใช เออกูไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงไม่บินสักทีเนาะเพราะว่าแบบ
หยาบโลนมากใช่ไหม
คำหยาบมากอ่ะ
ทำไมถึงชื่อเปจักรจี้อ่ะ
มันเป็นชื่อเมลอันแรกตั้งแต่สมัยนู้นเลย
และไม่ใช่แค่เปจักรจี้นะ
มีปลาจักรจี้ด้วย
ปายจักรจี้ด้วยเพราะว่าอะไรมันสมัครให้พี่เป๊กสมัครเมลบ่อยสมัครไม่เป็นกูกูได้
ใช่ ก็เลยเป็นครอบครัวจักรจี้
กูได้ปายจักรจี้
ตอนแรกกูจะสมัครให้พ่อด้วยเพราะตอนนั้นพ่อยังไม่มีอีเมลมูลเกือบได้จักรจี้ละ แต่ว่า
เกิดจะเป็นครอบครัวจักรจี้ตั้งใจจะทำขายหรือเปล่า
ใช่ ใช่แต่ว่านี่จะ
ก็อันนี้
pre-order
ใช่ pre-order เพราะว่าตอนนี้ทำมาแค่สามตัวมาลองดูก่อนว่าร้านนี้คุณภาพเป็นไงอะไรไงเนี่ย
อืม เออเสื้อดี
ตอนนี้คือดี
เพราะว่าที่สั่งมาคืออยากรู้เนื้อผ้าว่าเนื้อผ้าเป็นยังไงอันนี้ก็คือผ้านุ่ม
แต่ที่กูสงสัยเลยอะจะมีใครกล้าใส่หน้ามึง
อืม เฮ้ยมันเก๋นะเมื่อกี้ลองใส่ไลฟ์สดอะไม่มีใครสนใจเสื้อที่กูขายเลย
<laughs> จริงเหรอ
หนูจะเอาตัวนี้ค่ะหนูจะเอาตัวนี้ค่ะเนี่ย
อ๋อ โอเค
เออ
แล้วทุกคนใส่แล้วก็แท็กไปให้ไปดูว่า
อืม
มึงใส่ไปเดินสยามหรือว่าใส่ไปงานแคทอะไรเงี้ยงานที่กำลังจะมาอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ ก็ทักมาใน Line แอดแอดไปไกลช็อปนะครับผม
บอกเสื้อบอกขนาดว่าจะเอาไซส์อะไร
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวพี่จะส่งตารางไซส์ให้ว่า
อืม
มันไซส์แบบไหน S M L ตัวละสองร้อย
ก่อน
เอ็กซ์ แอล สองร้อยห้าสิบ
แล้วก็เดี๋ยวมันก็เปิดขายเวลาเต็มปุ๊บเดี๋ยวไปคลิปข้างในมันก็ไปซอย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 เอา
ขายเนี่ยคือไม่ตัดเลยแม้แต่คำพูดเดียว แต่ตอนนี้ก็คือรู้สึกว่ายิ้มมาก
โคตรแย่ อ่ะวันนี้นะครับเราจะเล่นเกมที่เราไปดูคนอื่นมาแล้วเรารู้สึกว่าเออมันตลกดีนะนั่นคือเกมห้ามตอบตรงคำถามเราจะเล่นกันทั้งหมดวันนี้น้องกายไม่อยู่วันนี้กายไปงานรับปริญญาเพื่อนนะครับผมก็มีตัวตายตัวแทน
อ่า อ่า อืม
นะครับคือขนมรูนะครับผมมาส่งเข้ามา
อ่า ทำไมถึงคิดว่าพี่หนุ่มคือตัวแทนกายครับ
ประกวด ระดับ สติเออระดับสติคือเขามีความแบบใกล้เคียงกัน
อ่า อ่า โอเค ได้ได้
ใช่
ได้
ผมว่าวันนี้น่าจะมีคนแพ้สองคนคือไม่หนุ่มรูก็ คนนั้นแหละ
มาสิ
กติกามีง่ายมากเราจะเล่นกันประมาณสักสักสามรอบพอ
อ่า
สามรอบนะครับคนที่พอเอิร์ธตอบตรงคำถามปุ๊บก็แพ้ก็ออกจากเกมไป
อ่า
ส่วนคนที่แพ้คนแรกอ่ะก็ต้องมีบทลงโทษคือการดื่มน้ำอมฤตเข้าใจกติกายัง
ยัง
ก็แค่ตอบไม่ต้องตรงคำถามอ่ะ
ของเนี่ย
แล้วต้องเรียงอย่างนี้เหรอ
ไม่ใครอยากใครอยากพุ่งเลยถามมึงถามให้เละไปเลยห้าสี่สามสองหนึ่ง action
ไอ้ปักกินข้าวกับอะไร
วันนี้ไปดูนารูโตะมาสนุกมากเลย
พี่หนุ่มหิวข้าวไหม
นอนแล้ว เดี๋ยวนอนแล้ว
พ่อง่วงยังอ่ะ
เขาเพิ่งกินข้าวเสร็จ
เอ้ย
แม่ซักผ้าตอนเย็นหรือยัง
ตอนเย็นไปเดินตลาด
ตายตายมีคำว่าตอนเย็น
เอาเหรอ
ไม่ได้
เอาทำไม่ได้เหรอ
เออ
เอาออกจากเกมต้องคนละ
ห้ามดูก่อนห้ามดูก่อน
เข้าแต่งเลย
เรื่องไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ ตาย
ไม่ได้ออกจากเกมไป
เออโอเค
ออกเกมไป
เอาเอาสเก็ตไป
พ่อใส่แว่นทำไมอ่ะ
กินน้ำแล้ว
งานเยอะเหรอ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปเที่ยว
เอาไปไปเที่ยวไปเที่ยวที่ไหนอ่ะ
อย่าค้างห้ามค้าง
เอาเร็วๆ ไปเที่ยวไปไหน
ไปไม่ถูกเลย
ตายไปตายไปตายตายไป
เอาไปไปไป อ่ะแล้วพรุ่งนี้เห็นบอกมีประตูไฟฟ้ามาติดไม่ใช่เหรอ
ขาตรงนั้นน่ะมันเหมือนบิน
เฮ้ยคติเขาดี
ปากกล้องยี่ห้ออะไรอ่ะ
เออมันโซนี่
เอาแล้ว
พี่หนุ่มแต่งงานวันนี้เหรอ
พัดลมไม่เย็นเลยเนาะ
เฮ้ย
ใช่
กินข้าวหรือยัง
อาบน้ำแล้ว
ตัวฟ้าสีอะไรอ่ะ
แอร์เย็นดีนะ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปอาบน้ำใหม่ยัง
ขอพักทำโทษไปเลย
เฮ้ยเห็นเป็นประโยค
ตั้งผิงราคาเท่าไหร่นะ
ยังไม่ยังไม่ได้นอนเลย
หนึ่ง เอ้ยยังไม่นอน
ใช่
เพลงที่อัดนี่อัดเพลงอะไรครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะกินข้าวตอนเที่ยง
เฮ้ยเฮ้ยว่าเป็นสติดีนะ
เฮ้ยดาวเรืองสีอะไรนะ
อ๋อว่าไปว่ายังไม่ได้ล้างจานเลย
เฮ้ยเธอถามไปกลับมึงดิ เธอถามไปกลับมึงดิ
พี่เป็กตลกไหม
แต่ว่ากล้องชิ้นโซนี่
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
แล้วน้ำเปล่าเล่นน้ำเย็นมะ
ยังไม่หิวเลย
เฮ้ยทำไมเขาโหดจังวะ
เฮ้ย โอ้ยมือนิ้วนี่ยาวดีจังเลย
ไม่ ไม่ถาม ไม่ถามแล้วกัน
ปมนี่เป็นปมเลย
วันนี้น้องกายไม่อยู่เหรอ
ไปกินเหล้าเยอะ
เฮ้ยยังคนชนะ
เฮ้ย ทำไมผมรู้ชนะวะ
เนี่ยมีน้องกายเป็นจุดอ่อน
กูว่ามันจะ เออว่ะ
เออว่ะแพ้น้องกายใช่ไหม
เออแล้วหัวกูก็คือการกินเหล้า ทุกคนกายได้กินเหล้าครับคุณเล่น
เออตาแรกผมรู้ชนะว่ะ
ใครแพ้เอาเอามาเลย
เอ้ยผู้แพ้คือคุณสุนีนะครับเราให้กินเยอะไม่ได้
อ่าเพราะฉะนั้นคุณสุเรจะได้กินน้ำผลไม้
แต่ว่ามันมันเลือดลมดีทุกคนไม่แบบว่าไม่
เออเฮ้ยน้ำผลไม้เรื่องลมดีอะไร
ก็เริ่มแล้วมันมันเลือดเลือดลม
อ๋อ
เดี๋ยวมึงดูมึงดูหน้านะแต่
เข้าท่า
ได้น้องเมย์
แม่อ่ะอืม เออ
แม่เออมาต่อมานะครับเกมที่สองเริ่ม
เออ
นี่เริ่มแล้วเหรอ
สอง เฮ้ยมันก็นาฬิกาห้าโมงเย็นแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
นี่มันคือเหล้าเหรอ
น้ำเปล่า
แต่ไปนะ
ไม่เข้าใจอ่ะอะไรอ่ะ
ต้องคุยคนละเรื่องแบบ
ไม่ต้องเสียคนละเรื่องเลย
ต้องคุยคนละเรื่องเลยอ่ะ
เขารู้ว่าเป็นเหล้าแล้วเขาบอกว่าน้ำ
ต้องห้ามตอบเรื่อง
แต่มันก็คือการ
เปล่าไง
แม่แม่แค่แม่แค่ตอบแต่แม่ตอบผิด
ตอบแบบคำถามไง ใช่แม่ก็ตอบเฉยๆแต่แม่ตอบเรื่องที่ไปถาม
เออนึกออกปะ
ต้องไม่ต้องแบบแม่ต้องบอกว่าแบบหิวข้าว
เอาให้โอกาสเปล่าเอาเปล่าคุณพร้อมที่จะเล่นเกมนี้ใช่เปล่า
ไอ้โบ้แม่งไม่ยอมมาทำงาน
นี่
เฮ้ยพรุ่งนี้มาที่ไหมพ่อ
อย่าช้าดิ
หิวข้าวเลยหิวข้าว
เออข้าวขำอะไรขำอะไร
เออ
ไอโบเป็นหมา
ไอโบ้
เอาไม่ค่อยมา
ยังยัง
มึงไม่คำว่าบอกแล้ว
ไม่ใช่แค่แบบโทษโทษเขาถามแล้วยังไม่ได้ตอบ
นี่
เออห้ามห้ามห้ามอ่ะที่แม่ที่แม่ไม่ได้เลย
เลย ผมขอ ผมให้โอกาสคุณนะ
อ่าโอเคได้
เออ
อ่าไอ้โบ้คือใครนะ
ไอ้ต้นไม้สวยดีวันนั้นอ่ะเออ
ไอ้โบ้คือใครพ่อ
แม่ผัดข้าวให้พ่อกินเนี่ย
เอ้ยไอ้โบ้คือใครแม่
เปิดทีวีดูหน่อย
เฮ้ย
ด็อกเตอร์สเตนสนุกป่ะวันนั้นที่ไปดูอ่ะ
กล้องโซนี่มาอีกแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้โกอ่ะพูดเรื่องซ้ำอ่ะ
แม่ มีเบอร์โบวะ
ว่าทำด้วย
เมื่อกี้ไปขี่มา
อ๋อ
อ๋อ
ขับอะไรอ่ะ
เปิดรถเมื่อกี้นี่
อ๋อเปิดเลยเมื่อกี้พรุ่งนี้ภารกิจมากี่โมงอ่ะ
อ๋อ เขาอยากกินข้าวที่แม่ผัดมากเลยเมื่อกี้
อ๋อแม่ผัดข้าวแล้วหนมดูอ่ะ
พ่อมึงไปเปิดพัดลมดิ
อ๋อ
เออ
เออ
ตัดผมกี่บาทอ่ะ
เออต้นไม้สวยดีได้ไม่ต้องแล้ว เหมือนกล้องอ่ะ
เฮ้ยพี่หนุ่มทำผมทรงอะไรอ่ะ
อันนั้นอ่ะต้นไม้ยังไม่ลดเลยนะ
ไปไหนกันต้องมากันเนี่ย
ต้นไม้รถอย่างเลย
ผ้าม่านเนี่ยลื่นออกมาแล้วมันจะเสียงดังนะ
อ๋อ เออ
ประตูครัวนี่ซื้อมากี่บาทเนี่ย
ต้นไม้สีเขียวอ่ะ
โอ้โหถามกันหมดแล้วไม่มีตอบเลยเนี่ย
เออ
เออ
ใช่ใช่
ทองตอนนี้มันขึ้นไปสามหมื่นใช่ไหมแม่
บอกให้พ่อมึงไปใส่เสื้อสีขาว
เออพี่หนุ่มเสื้อเป๊กนี่เป็นลายเป๊กจักรจี้ใช่ไหม
พ่อปวดฉี่เหรอคะ
ไม่ไม่เวลาพ่อพ่อมาฉี่ได้ไงอันนี้สั่งสินค้าที่ไหนนะเป๊ก
เฮ้ยโซจูนี่หว่า ให้เราตั้งตรงนี้นะ
อืม
เอาไม่ถามมึงดิ
พ่อยังไม่ได้กินข้าว
ไปเที่ยวมาแล้ว
ตอนตอนนี้ย่าอายุเท่าไหร่แล้วแม่
ฮะ
ดูหน้ามึงขี้หนีตายเลยเนี่ย
พ่ออาบน้ำหรือยัง พ่ออาบน้ำหรือยัง
พ่อไปทำงานมา
ไอ้ฟันปลอมเหรอ ฟันปลอมปะเนี่ย
พี่โดนไม่เปลี่ยนเกมมาเหรอ
หนูอ่ะไปเมื่อคืน ไม่รู้จะพูดอะไร
เฮ้ยไปไปทำทำอะไรตีราคายัง
เฮ้ย อยู่กับช่างแบงค์ไอ้สัตว์
ออกไป ออกไปแม่สนใจขายเสื้อให้เป๊กป่ะ
เมื่อวานเป้มันซื้อหน้ากากให้มา
จริงเหรอ
วันวันก่อนเห็นแม่ตรวจโควิดใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน
ว่า
หนูเห็นแม่ในคลิปใน TikTok อ่ะเป็นไก่ที่ เอาจุดอ่อนเล่นนะจุดอ่อนเล่นพ่ออยู่
ข้าวอร่อยไหม
ฮะไม่
เอาละ
เฮ้ย
สู้เขาแม่
แม่ทำข้าวต้มให้อร่อยไหม
หนูง่วงแล้วตอนนี้แม่ ใส่กระเทียมด้วยป่ะข้าวเมื่อกี้
ว่าจะเดินไปบ้านเด็กเป็กสักหน่อย
เออ
ไปเล่นกับหมายัง
หนูอ่ะอาบน้ำแล้ว
เออต้องต่อ
เออต้องแบบนี้
แม่อาบน้ำหรือยัง
เดี๋ยวว่าจะไปดูอิชิตาสักหน่อย
คนอยู่กับหมาก็ได้
เอาต่อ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 
หายไปหวัดยัง
หนูอ่ะ
หนึ่ง เฮ้ยผู้ชนะคนนี้เว้ย เอ้ยก็ต่อไปนี้คือต้องถามแล้วต้องตอบห้ามถามสวนเออโอเค
เออเป็นกติกาใหม่ว่าแรกๆยังไม่รู้ทุกคน
เออ เออห้ามถามสวน
มามา
ไปดีไม่ให้โดนทุกคนก็ดีแล้ว
เดี๋ยวพี่เป๊กถ้าคนไม่เคยกินนะวูบวาบหลับอยู่คนเดียวไม่มีกายอยู่นะวันเนี้ย
ได้อย่างเงี้ย
ดูมันตาต่อไปมันไม่มันไม่แพ้หรอก
เธอมาทำให้ใจฉันไว้เธอว้าว
ร้อนแล้ว
ผมอ่ะ
อ่ะมาต่อ
ต้องตอบห้ามถามสวน
ได้ต่อไปรอบที่สามมารอบสุดท้ายแล้วครับหนึ่งสองสาม
ป้าให้พี่กินอะไรเนี่ยทำไมมันร้อนวูบๆเนี่ย
เสื้อผ้าที่เป็กให้เนี่ยโหผ้าโคตรดีเลยนะเนี่ยเป็กจักรจี้นะ
อ๋อ
เออเมื่อกี้กินโซจูมาไหม หนึ่ง สองสาม
ไม่เมาอีกแล้ว
เรียบร้อยไปเออพรุ่งนี้พ่อวันที่หรือเปล่า
พรุ่งนี้ตรวจโควิด
อ่ะก็พรุ่งนี้เหมือนกัน
อ๋อห้ามซ้ำเหรอ
ผมคิวไปแล้วผมคิวไปแล้วชอบเล่นเกมทำอาหารไหม
ก็หิวข้าวอยู่แล้วเนี่ยเธอชอบเหรอ
น่ารักจังเลยนะเราอะ นาฬิกาน่ะ
มึงเล่นแม่ดิ
น่ารักจังเลยเนี่ยกางเกงกางเกงครับน่ะมันทำมันแปลว่าแม่ผอมลงใช่ปะ
เออ
ขาแม่ก็ใหญ่อ่ะ
แล้วเกงขาไม่ใหญ่แปลว่าแม่ผอมลงหรือแม่อ้วนขึ้นอ่ะ
เท้ามันคับแล้วเนี่ย
เอาถุงเท้าถุงเท้ามาครับแปลว่าแม่ผอมหรือแม่อ้วนล่ะ
มันก็ใส่ดีกว่า ชอบแล้วผมดัดเนี่ย
มือถือใหม่ตอนเนี้ยกำลังจะมาละใกล้มาละแม่อยากได้มือถือใหม่ปะล่ะ
โอ้ยปวดขี้อ่ะ
วนวนวนอยู่กับขี้ วนถึงแค่นมลูกมือถืออะไรยี่ห้ออะไรรุ่นอะไร
หิวข้าวอีกแล้ว
หิวไข่เดียวเลย
ต้องมองแต่ครัว
อยากกินผัดกะหล่ำไหม
เออ
อยากกิน
ถาม เอา
ไปตามพี่น้องตายแล้ว
เอามายิงคนละถามเลยมาถามก่อน
ชอบแล้วทรงเนี้ย
อยากกินโคคาโคล่ามานานแล้วตอนเนี้ยทรงผมมักหล่อไหมแม่
ปากแดงแล้วเนี่ย
แม่ว่ามันเกิดจากอะไร
แม่เปิดแก๊สอ่ะอืม
แล้วมันไหม้ไหม
น้ำท่วมเลยอ่ะ
เฮ้ยฉันภูมิใจตัวเธอมาก
คุณคิดยังไงกับนายกประเทศนี้
ชอบกินกล้วยไหม้
ยังไม่แพ
ฮะ
ไม่ชอบ
นี่ไงเนี่ย
จบแล้ว
คุณมาอาศัยจังหวะเผลออะ
พี่เป็นหน้าแดง
แต่นี่พี่แพ้มันต้องกินต่อแต่ไม่ไรเดี๋ยวผมกินแทนให้
เป็นแบดแบดนะ
โอเควันนี้หากชอบคลิปนี้นะครับอยากเดี๋ยวรอบหน้ามีการมาด้วยใครมีกติกาเสริมเพิ่มเติมอยากให้เราลองเอานำมาปรับใช้ใหม่ก็บอกกันได้นะครับเดี๋ยวเราจะยินดีแล้วก็เอากลับมาเล่นใหม่ช่องขนมลูสตูดิโอก็ช่อง
พิมพ์มาได้เลย
Parkmalody แล้วก็ช่อง pexguylife นะครับเฮ้ย TikTok คุณ
หืม
ไลฟ์ไม่ได้แล้ว
อืม ก็ไป TikTok ช่องเสริมเป็กจักรจี้
เออเอาไว้เอาไว้ไลฟ์ขายเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เป็ก TikTok กดกด พูดสิ
อ่ะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ TikTok ของพี่เป๊กไว้ให้เป็นช่องทางนะทุกคนบางคนที่แบบว่าเออเห็นใน TikTok แล้วพี่เป๊กไลฟ์ขายเสื้อตอนนี้มันไลฟ์ไม่ได้แล้วเพราะว่า
อ่ะดูดูเสื้อดูเสื้อ
พี่เป๊กไปพูดเกี่ยวกับว่าผ้า cotton มันจะบาดหัวนมถ้าเกิดเป็นผ้า
กูพูดคำนี้
ก็เลยโดนแบนเป๊กก็เลยเอาที่ไลฟ์ใหม่มาก็เดี๋ยวแปะไว้ให้
ช่องเป็กจักรจี้นะครับผม
ใช่ตามนั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
กดติดตามเลยช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ กดกระดิ่งกดไลค์ก่อนสมัครสมาชิกไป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 